วิธีสร้างแถวคอยเชิงบุริมภาพแบบง่ายสุดๆนะครับ ก็คือเราก็พยายามจะใช้สิ่งที่ เรามีอยู่แล้ว เราพยายามใช้โครงสร้างข้อมูลที่เรามีอยู่แล้ว มาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ในที่นี้ก็ขอใช้ array list ก็แล้วกัน ก็ สร้างเป็นคลาสใหม่เลยนะครับ ชื่อ array พี คิว ให้ implement priority queue เราภายในเราจะมีรายการนะครับ ซึ่งขอจองเป็นแบบ array list มีไว้เก็บข้อมูลละครับ เพราะฉะนั้นภายในก็จะมี field array ชื่อว่า list เป็น array list นะครับ สร้างเป็น object เก็บไว้เลย ทุกครั้งเนี่ยที่มีการเรียกใช้บริการของ array พี คิว เนี่ยนะครับ เราก็จะเปลี่ยนบริการที่เราได้รับเนี่ยไปเรียกใช้บริการของ array list ต่ออีกทอดหนึ่ง ตัวอย่างเช่น ถ้ามีการเรียก is empty เราก็ไปถามว่า list อ่ะมัน is empty หรือเปล่า มีการเรียก ถามว่า จำนวนข้อมูล ในแถวคอย เราก็ไปถามจำนวนข้อมูลใน list เพราะเราใช้ list ตัวนี้เก็บแถวเก็บข้อมูล ทุกครั้งที่มีการเพิ่มข้อมูลเนี่ยนะครับ เราก็เลือกที่จะเพิ่ม ต่อท้าย list เพราะว่ามันจะใช้เวลาคงตัวเร็วสุดๆ เนื่องจาก list ของเราสร้างด้วย array เพราะฉะนั้นการ enqueue ก็เป็นการ add ข้อมูลตัวนั้นใน list ซึ่งการ add ข้อมูลใน list โดยไม่ระบุตำแหน่งก็คือการต่อท้ายนั่นเอง แต่แน่นอนครับ ถ้าเมื่อไหร่มีการถาม peek หรือว่า dequeue เราก็ต้องวิ่งหาตัวมากสุด เพื่อคืนให้ผู้ใช้เอง ก็มาต่อกันด้วยบริการ peek และ dequeue นะครับ เริ่มด้วย peek ก่อน peek ก็มีหน้าที่ ไปเรียก method get ของ list นะครับ แต่เราจะ get ตัวไหนล่ะ เราก็ไปขอเรียกใช้บริการ max index นะครับ ซึ่งจะเขียนต่อไปเนี่ยนะครับ max index มีหน้าที่คืน index ของข้อมูลที่มีตัวมากสุด ใน list ส่วน dequeue ก็มีหน้าที่ไปเรียก max index เหมือนกัน นะครับ พอทราบว่า ตำแหน่ง index index ของ list ตัวที่มีค่ามากสุดเนี่ยคือตัวไหนเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราเก็บไว้ในตัวแปร max แล้ว เราก็หยิบตัวนั้นออกมาก่อน นะครับ โดยใช้ method get ของ list หยิบบันทึกเอาไว้เรียบร้อย แล้วก็สั่ง ลบ ข้อมูล ที่ index max ตัวนั้นออกไปจาก list ก็เปรียบเสมือนกับการลบออกจาก priority queue นั่นเอง แล้วก็ตามด้วยการคืน ตัวมากสุด ที่เราได้บันทึกเอาไว้ รายละเอียดของ max index ก็ไปเรียกบริการของ list เพิ่มเติมนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องถามก่อนว่าถ้ามันไม่มีข้อมูลเลยสักตัวใน list ก็โยนความผิดพลาดให้ผู้ใช้รับทราบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ priority queue มันว่างอยู่เนี่ย ก็ไม่ควรจะเรียก peek หรือว่าเรียก dequeue ได้ ถ้าไม่เช่นนั้น เราก็เริ่มเลย เริ่มที่จะวนเข้าวงวน เปรียบเทียบหาตัวมากสุด โดยเริ่มต้นก็ให้ตำแหน่งที่มีตัวมากสุดเนี่ยคือตำแหน่งศูนย์ หลังจากนั้นก็เริ่มเข้าวงวนเปรียบเทียบตั้งแต่ตัวที่หนึ่งไปจนถึงตัวท้ายสุดใน list เพิ่มตำแหน่งไปทีละหนึ่งตัว เปลี่ยนให้ตัวที่ i ที่เรากำลังจะค่อยๆวิ่งไปเนี่ยนะครับ หยิบออกมาจาก list get วงเล็บ i เนี่ยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น comparable ซะ เพราะเราจะมีการเปรียบเทียบ ว่าตัวไหนมากตัวไหนน้อย object ที่เก็บก็ต้องเป็นแบบ comparable แล้วก็เปรียบเทียบครับว่าไอ้เจ้า d ที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับตัวมากสุดที่เรา get ออกมาจาก list เนี่ยนะครับ ถ้ามันเปรียบเทียบแล้วเนี่ย d ก็คือตัวที่ i เนี่ยนะครับใน list มันมากกว่าตัวที่ max เนี่ยนะครับที่เราคิดว่ามากสุดเนี่ยก็เปลี่ยนค่า max ซะ วงวนนี้ก็เป็นเพียงแต่การหาค่ามากสุดใน array list ออกจากวงวนก็จะพบว่า max ก็จะเก็บ index ของตัวมากสุด ก็คืน max กลับไปให้ผู้ใช้ กระบวนการทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องวิ่ง เปรียบเทียบทุกตัวใน list ก็ใช้เวลาเป็น theta n สรุปแล้วเนี่ยนะครับ การ peek กับการ dequeue เนี่ย ก็เป็น theta n ด้วย เมื่อกี้ฟังนะครับเกี่ยวกับการเปรียบเทียบข้อมูลหาตัวมากสุดใน array list เนี่ยนะครับ อาจจะงงอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่ามีการใช้คำว่า comparable อยู่ในตัวโปรแกรม comparable เนี่ยนะครับเป็น interface หนึ่งใน Java นะครับที่กำหนดว่า Object ทั้งหลายเนี่ยที่เปรียบเทียบหาความน้อยกว่ามากกว่าระหว่าง Object คู่หนึ่งเนี่ยนะครับ Object ใดๆที่จะมีความสามารถทำอย่างนี้ได้เนี่ยคือเปรียบเทียบกันได้เนี่ยนะครับ ใน Java กำหนดเป็นมาตรฐานไว้ว่า จะต้องให้ Object นั้นน่ะอยู่ในคลาสซึ่งเป็นแบบ comparable ก็หมายความว่าเป็นคลาสที่ implements comparable เพราะ comparable เนี่ยเป็น interface อย่างหนึ่งใน Java โดยตัว interface เนี่ยนะครับมีรายละเอียดภายในเนี่ยนะครับแบบนี้ครับ หัวแมหัวคลาหัวคลาสนะครับหัว interface นะครับก็เขียนว่า public interface comparable ภายในเนี่ยมี method เดียว คือ method ที่ชื่อว่า compare to มีหน้าที่เปรียบเทียบ object ของเรากับ object ที่ได้รับ ในที่นี้คือ obj นะครับก็คือเปรียบเทียบ object this ที่ของเราเนี่ยนะครับกับ object obj ว่า มากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่ากัน ในกรณีที่ object ของเราเนี่ยมีค่าน้อยกว่า obj ให้คืนจำนวนเต็มลบ ถ้าสองตัวเท่ากันให้คืนจำนวนเต็มศูนย์ ถ้าของเรามากกว่าของที่ได้รับให้คืนจำนวนเต็มบวก โดยเลขลบกับเลขบวกนี่ไม่ได้จำกัดนะครับ ว่าต้องเป็นค่าอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นลบหนึ่งบวกหนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับ ขอให้เป็นค่าลบลบใด ๆ ก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น วัน class date date ซึ่งเป็นคลาสที่ไว้แทนวันที่ในระบบ Java เนี่ยนะครับ ก็ implements comparable นั่นก็หมายความว่าเราสามารถเปรียบเทียบได้ว่าถ้าวันที่วันที่หนึ่งกับอีกวันหนึ่งเนี่ยนะครับ วันไหนมาก่อน วันไหนมาหลัง วันที่มาก่อนก็จะมีค่าน้อยกว่าอีกวันหนึ่งที่มาหลัง ส่วนถ้าเป็นวันเดียวกันก็มีค่าเท่ากัน ตัวอย่างเช่นถ้าผมสร้าง date นะครับ new date ขึ้นมาเนี่ยนะครับ อันแรกก็คือวันที่ สิบสอง เดือน สี่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อีกวันหนึ่ง ดี สอง นะครับ ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน ห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถ้าผมจะลองพิมพ์แสดงออกมาดูนะครับว่า ดี หนึ่ง dot compare to ดี สอง จะได้ผลอะไร ในที่นี้ก็จะพบว่า ดี หนึ่ง อ่ะ มันมาก่อน ดี สอง เพราะฉะนั้น ดี หนึ่ง น้อยกว่า ดี สอง เพราะฉะนั้นเรียกว่า ดี หนึ่ง compare to ดี สอง ก็จะได้เลขติดลบนะครับ ในที่นี้ผลของเขาที่ถ้าวิ่งทำงานจริงๆนะครับ จะได้เลขลบหนึ่ง แต่ถ้าเรียก ดี สอง compare to ดี หนึ่ง นะครับเราก็พบว่า ดี สอง เนี่ยมันเป็นวันที่มาหลัง ก็จะมีค่ามากกว่า ดี หนึ่ง อย่างนี้จะได้เลขบวก ซึ่งสำหรับ class date เนี่ยเขาจะคืนบวกหนึ่งแล้วถ้าสมมุติว่าผมเอา ดี หนึ่ง มา compare to ดี หนึ่ง นะครับ คือวันเดียวกันนั่นเอง ก็จะได้จำนวนที่เป็นศูนย์ ก็สรุปว่าอะไรก็ตามใน Java เนี่ยนะครับ Object ใดๆก็ตามเนี่ยที่คาดว่าจะถูกนำไปเปรียบเทียบนะครับ Object นั้นต้องเขียนอยู่ในคลาสซึ่ง implements comparable อันนี้เป็นมาตรฐานซึ่งใน Java กำหนดไว้เช่นนั้น แล้วก็สารพัดคลาสมาตรฐานใน Java ก็ทำแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ priority queue เนี่ยที่เรามีการกำหนดความสำคัญของข้อมูลว่าอะไรมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยนะครับ นั่นส่งผลให้เห็นว่า Object ใดๆเนี่ยที่จะเก็บอยู่ในแถวคอยเชิงบุริมภาพแบบนี้เนี่ยนะครับ จะต้องเป็น Object ประเภท comparable ขอยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในการเขียนคลาสให้มันเป็น comparable ในที่นี้เราจะเขียนคลาสชื่อว่า rectangle rectangle นี่จะเป็นคลาสแทนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราต้องการให้ object ของ rectangle เนี่ยนะครับ เปรียบเทียบได้ เพราะฉะนั้นหัวคลาสก็ต้องเขียนคำว่า implements comparable ภายในคลาสนี้เนี่ยเนื่องจากแน่นอนเนื่องจากมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันก็จะต้องมีความกว้างกับความสูงของตัวสี่เหลี่ยม อาจจะมี field อื่นก็ได้นะครับ อาจจะมีสมาชิกตัวอื่นก็ได้อย่างเช่น พิกัดของจุดมุมมุมซ้ายด้านบนของสี่เหลี่ยม อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ในที่นี้การเปรียบเทียบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับ ผมจะขอกำหนดให้เปรียบเทียบโดยพื้นที่ของสี่เหลี่ยมก็แล้วกันนะครับ การเปรียบเทียบความน้อยกว่ามากกว่าเนี่ยอันนี้ขึ้นกับบทบาทของผู้ออกแบบคลาสนั้น ว่าอะไรล่ะคือเรียกว่าน้อยกว่า อะไรอ่ะเรียกว่ามากกว่านะครับ อย่างเช่นกรณีเมื่อกี้เนี้ย date เนี่ยเขากำหนดว่าวันไหนมาก่อนคือวันนั้นน้อยกว่า วันไหนมาหลังคือวันนั้นมากกว่า ในที่นี้เราจะเขียนให้คลาสของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับ ตัวที่มีพื้นที่มากก็จะมีค่ามากกว่าตัวที่มีพื้นที่น้อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียน method compare to ครับ ให้ตรงตามเงื่อนไขของ comparable interface โดยเขียน public int compare to แล้วก็รับ object เราก็เริ่มด้วยการเปลี่ยนตัว object obj ที่เราได้รับเนี่ยนะครับ ให้เป็น rectangle ก่อน หลังจากนั้นคำนวณพื้นที่ของสี่เหลี่ยมของเรานะครับ โดยนำ width คูณกับ height คำนวณพื้นที่ของสี่เหลี่ยมของเขาที่ได้รับมานะครับ ก็คือ that จุด width คูณกับ that จุด height นะครับ ได้เป็นตัวเลขสองตัว ก็นำมาลบกัน อันนี้เป็นวิธีง่ายๆวิธีหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าพื้นที่ของเราน้อยกว่าพื้นที่ของเขา ลบกันแล้วเนี่ยมันต้องย่อมได้เลขติดลบ ถ้าเท่ากันก็ย่อมได้เลขศูนย์ ถ้าของเรามากกว่าก็ย่อมได้เลขบวก มาดูตัวอย่างการใช้งานสิครับ อันนี้เรา new rectangle สอง สี่ นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าพื้นที่เท่ากับ แปด ผม new อีกครั้งหนึ่ง ห้า หนึ่ง อันนี้พื้นที่คือ ห้า หน่วย ห้า ตารางหน่วย อาร์ สอง นะครับ ถ้าเราบอก อาร์ หนึ่ง dot compare to อาร์ สอง อันนี้จะพบว่า อาร์ หนึ่ง เนี่ยมันมีพื้นที่มากกว่า ตรงนี้ย่อมได้ค่าบวก ซึ่งตรงนี้ก็จะคือเลข สาม มานะครับ ในกรณีที่เราเรียก อาร์ สอง dot compare to อาร์ หนึ่ง พบว่า อาร์ สอง น้อยกว่านะครับ ก็จะได้เลขลบ ในที่นี้ก็จะได้ลบสาม แล้วในทำนองเดียวกันครับ ถ้าเอา อาร์ หนึ่ง มัน dot compare to อาร์ หนึ่ง ก็จะได้เลขศูนย์ เพราะมันคือ object ที่มีพื้นที่เท่ากัน